ไอ้พวกเธอมันไม่เห็นนี่ มันจะตาบอดหูหนวกอยู่แต่วางก้างไปเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้า เปรตผีไหมล่ะ จะไปตกนรกหมกไหมลงมหาอเวจีกี่พุทธันดรล่ะ ไม่ใช่เรื่อง ที่จะบอกว่า ทิ้งออกจากใจง่ายๆนะ ทำผิดระดับไหนเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้า ระดับไหนล่ะระดับอวดอุตริมนุษยธรรมไหม อวดตัวเองว่าเลิศพระประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้าไหม เพณีทำมาใครเป็นคนทำก่อน ไอ้หมอที่มันทำก่อนมันไปจมในมหาอเวจีนรกแล้ว อยากให้เป็นมหาลานประโยคนั่น ไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาหรอกพวกนี้น่ะ นี่นี่ก็จะค้านค้านก็แสดงว่าไอ้หมอนั้นเป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยที่ อายไหมล่ะ พระเราไม่มีความละอาย อุบาสกอุบาสิกาเราไม่มีความละอาย ถ้าพระเราอุบาสกอุบาสิกามีความละอายหน่อยศาสนาจะสว่างไสวที่สุดเลย นี่เนี่ย เวลาคอยอยู่ในนรกนู่น นี่ก็เบิกพระเนตรแล้ว โอ้ กล้าทำได้ยังไงไม่ละอายตัวเองเหรอตัวเองเป็นผู้วิเศษเหรอเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้า นั่น หลับหูหลับตาลืมหูลืมตาดูตัวเองบ้างดิ ใจมันเป็นเปรตเป็นผีเป็นนรกมหาเวจี สอนกันนี่โหมันนอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยเลย ไม่รู้เอาพระไตรปิฎกไหนศาสนาไหนมาสอนกันนะ น่าเกลียดนะดูแล้วมันก็ยังไงล่ะไอ้คนไม่รู้นี่พลอยเป็นบาปเป็นกรรมไปด้วย ถ้าสอนแล้วมีครูบาอาจารย์แล้วยังขืนกระทำลงก็แสดงว่าไอ้พวกเธอเป็นพวกทำลายศาสนาร่วมกัน มาโกรธหลวงปู่นี่มาเกลียดหลวงปู่นี่ อย่าไปเกลียดคนอื่นอย่าไปโกรธคนอื่นนี่หลวงปู่ยอมเป็นกระโถน พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ ให้ทำใจเหมือนแผ่นดิน ทำใจเหมือนแผ่นน้ำ อย่างเขาจะขี้เขาจะเยี่ยวรถ ก็เป็นปกติดินก็ไม่ได้ด่าคนที่ขี้ใส่เยี่ยวใส่ คนที่เอาสิ่งสกปรกโสโครกมาเทราดเทอะไรอยู่ในดินดินก็ไม่เคยบ่น น้ำก็เฉกเช่นเดียวกัน ดูที่พระเจ้าตรัสให้ทำใจเหมือนปฐพีเหมือนธรณีเหมือนแผ่นดินแผ่นน้ำเราตถาคตจึงจะยอมรับพวกเธอ ว่าเดินมรรคถูก ทรงมรรคทรงผลหลุดพ้น จาก การถูกจองจำเป็นผู้ที่มีจิตสว่างไสวเรียกว่าจิตอรหันต์ ไม่งั้น มันก็ไม่เป็นไปอย่างนั้น คำสอนมีอยู่นะลูกนะ นี่จะบอกว่านี่เราประมาทจาบเจ้าหมู่คณะอุ้ยเขาเราเคารพพระพุทธเจ้านี่ เลิศประเสริฐขนาดไหนพระพุทธเจ้านี่เอ้ยพวกเราไม่คิดว่าพระพุทธเจ้าเลิศประเสริฐเหรอ ทำไมจึงไปปลุกเสกพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเบิกพระเนตรด้วย และยังว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเลิศประเสริฐทั้งที่เป็นเปรตตนหนึ่ง กราบขอมาพระครูอาจารย์ด้วยนะที่ผมพูดผมต้องการปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาเท่านั้นไม่มีเจตนาลามกจกเปรตที่จะทำลายครูบาอาจารย์หมู่คณะ ให้พูดเล่นพูดหัวพูดนั่นพูดนี่ผมพูดไม่เป็นนะ เพราะผมเห็นนรกเห็นสวรรค์ตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น จะให้ผมไปจมมันอยู่ในนรกเหมือนหมู่เหมือนคณะเหมือนครูบาอาจารย์ผมไม่กระทำไม่คิดที่จะกระทำและไม่กระทำตลอดจนวันถึงสิ้นลมนั่น นั่นถ้าเราไม่ทำ เราไม่ดูแลปกป้องพระพุทธศาสนาใครจะเป็นผู้ดูแลให้พวกเราถ้าเราไม่กระทำตามใครจะกระทำตาม ไอ้ศาสนาอื่นเขาไม่ล่ะ นั่นนี่คือการ